อริสมันพงษ์เรืองรองหลุดออกมาแล้วผมขึ้นมาบนเวทีอีกทีหนึ่งพี่น้องที่เคารพครับขณะนี้สถานการณ์ของพี่น้องเราที่นั่นกำลังคับขันขอให้พี่น้องระดมกำลังไปที่นั่นด่วนรู้แล้วว่าออกมาแล้วแต่หลอกมันหลอกมัน นายสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งเข้าใจว่าคงกำลังเช็คข่าวจากเวทีใหญ่อยู่ คงจะได้ยินที่ผมขึ้นมาบอกช่วงท้ายนี่แหละครับ ว่าขณะนี้พี่น้องเราครับแกดีใจนึกว่าจะชนะรีบบอกผู้สื่อข่าวทันทีว่า สิบสามนาฬิกานายกรัฐมนตรีจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครับ นึกว่าจับได้ครับ อภิสิทธิ์หายไปในค่ายทหารห้าวัน กะว่าเจ้าอริสมันกับบริษัทพายัพปันเกตปัญชนะเกตดีสำเร็จประจำเรือ เจ๋งดอกจิกเสงี่ยมสำราญครับพวกนี้ครับมาแถลงข่าวแล้วดูเท่ไงดูเท่ คล้ายๆกับว่าหายไปสี่ห้าจับเจ็ดแล้วแถลงข่าวทันที นักข่าวรอเกือบตายครับ บอกว่าบ่ายโมงจะแถลงข่าว ที่ไหนได้ครับสักสิบโมงได้ทีวีทุกช่องออกอริสมันห้อยตองแต่งตองแต่งตองแต่งลงมา สักพักแรมโบ้อีสานก็เดินผุนผันผุนผันลงมาปีนขึ้นรถหกล้อเจ๋งดอกจิกปีนขึ้นรถหกล้อวันชนะขึ้นรถหกล้อทุกคนขึ้นรถหกล้อหมดอภิสิทธิ์เป็นลมครับ พี่น้องไปถามผู้สื่อข่าวดูสิครับ นัดไว้บ่ายโมงว่าจะแถลง แล้วผมกล่าวว่าบ่ายโมงเนี่ยคงจับพี่น้องเราเข้าราบสิบเอ็ดแล้วอภิสิทธิ์จะออกมาแอคเลยครับว่าจัดการได้ครับ จับกุมแกนนำเรียบร้อย ปรากฏว่าบ่ายโมงนอกจากอภิสิทธิ์ไม่มาแถลงและสุเทพก็หายตัวไปด้วยครับ ผมอ่านข่าวรายงานในเว็บไซต์ เขาบอกว่าผู้สื่อข่าวรอนายอภิสิทธิ์ตั้งแต่บ่ายโมงครับไม่เห็นความเคลื่อนไหวถามนายสุเทพนายสุเทพหน้าบึ้งไม่ตอบอะไรครับ เพราะฉะนั้นปฏิบัติการวันนี้ ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งของรัฐบาลแล้วก็ถือว่าอยู่ดีๆก็ได้คะแนนสะสมเพิ่มขึ้นสำหรับคนเสื้อแดง วันนี้นี่ต้องบอกนะครับ ว่าแกนนำของเราที่ถูกล้อมอยู่นี่หัวใจเขานิ่ง ใจเพชร นิ่งไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจไม่เสียขวัญ ใช้สติใช้สมาธิและปัญญาแก้ไขสถานการณ์ออกมาได้ตบมือให้กับแกนนำเราหน่อยนะครับ ส่วนที่ต้องยกย่องมากขึ้นไปอีก ก็คือบรรดานักรบเสื้อแดงทั้งหลายครับรู้ข่าวจาก เอส เอ็ม เอส รู้ข่าวจากโทรศัพท์รู้ข่าวจากวิธีไหนก็ตามก็ไปรวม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 กันที่นั่นจนแก้สถานการณ์มาได้ตบมือดังๆสุดหัวใจให้กับนักรบเสื้อแดงทุกคนครับ สุดยอดจริงๆเนี่ย ท่านต้องได้รับการคารวะ พี่น้องคิดดูใครจะไปเชื่อ ตำรวจไปล้อมตั้งแต่แปดโมงสามสี่ร้อยคนอาวุธครบมือนะครับ ปืนอะไรต่อมีอะไรสะพายเข้าไปเนี่ยของเราอยู่บนโรงแรมตำรวจอยู่สามสี่ร้อย ต่อใครได้ยินข่าวนี้ก็คิดว่าเกมแล้ว ยังไปเอาออกมากันจนได้ นี่แหละครับเขาจึงบอกว่าคนมันจะชนะอะไรมันก็ดูดีไปหมด ท่านสังเกตสิครับ คนมันจะชนะ อะไรมันเข้าข้างเข้าทางไปหมดครับคนดวงดีขายขี้ก็รวยคนดวงซวยทหารช่วยยังเจ๊งครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ วันนี้นอกจากว่าแกนนำของเราแล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องหัวใจหน้าคารวะแล้วผมว่าอีกส่วนหนึ่งเรื่องดวงนะครับ ท่านคิดดูมันเข้าจังหวะ มันเหมาะเจาะไปหมด ตอนที่ที่มันห้อยตองแต่งตองแต่งลงมานั่นน่ะถ้าตำรวจสลายมวลชนได้เนี่ยไปรอรับเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าส้มหล่นอีกครับกี้หล่นกี้หล่น แต่ว่ามวลชนของเรากินเอาไว้ได้ และไปช่วยพี่น้องเรามาทีละคนทีละคนเอาส่งขึ้นรถหกล้อกลับมาได้ทั้งหมด พี่น้องที่เคารพ ทางจะฉุดไม่อยู่ซะแล้วคงชนะคราวนี้ซะแล้วครับคนเสื้อแดง แล้ว หลังจากสถานการณ์นี้นี่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดสิครับ เกิดว่ารัฐบาลล้มเหลวหลายครั้งติดต่อกันปฏิบัติการใดๆของรัฐบาลไม่เคยสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ท่านมองย้อนไปตั้งแต่เราเริ่มชุมนุมนะครับจนวันนี้ ทุกปฏิบัติการของคนเสื้อแดงประสบความสำเร็จในขณะที่ทุกปฏิบัติการของรัฐบาลมีแต่ความล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวยิ่งตอกย้ำสภาวะไร้การนำของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยิ่งตอกย้ำสภาวะสุญญากาศทางการบริหาร เพราะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่สามารถขับเคลื่อนกลไกรัฐได้ตามใจต้องการเพราะข้าราชการเขาเลือกจะยืนข้างความถูกต้องและยืนข้างประชาชน เอาพูดไปทำไมมี เจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้เนี่ย ก็ต้องคารวะหัวใจเขานะครับถ้าหัวใจเขาไม่มีสีแดงปนอยู่นี้เหนื่อยแสนสาหัสกว่าจะได้พี่น้องเรากลับมาแต่วันนี้เป็นเพราะหัวใจเขาเนี่ยมันมีสีแดงแล้วแดงแข่งไพร่แดงเพื่อประชาธิปไตยแดงด้วยความเข้าอกเข้าใจผู้ถูกกดขี่ย่ำด้วยกัน พี่น้องเราถึงออกมาได้โดยปลอดภัย แล้วนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่เวรกรรมจริงๆนะครับ เพราะนายสุเทพดันไปโม้ไว้ก่อนว่าต้องออกทีวี ทีนี้พอบ่ายโมง พี่น้องเรากลับคืนเวทีราชประสงค์ด้วยหมด ไม่รู้จะทำยังไงครับเพราะเขาโฆษณาแล้วยังไงยังไงก็ต้องออก เลยโผล่มาเมื่อหัวค่ำ ทีแรกสุเทพบังคับให้ออกทีวีแถลงข่าวว่าจับกี้อริสมันกับพวกได้ ทีนี้พอจับได้ปั๊บอภิสิทธิ์ออกทีวีหัวค่ำเลยแถลงปลดสุเทพซะเลยครับ จากตำแหน่งผู้อำนวยการสอชถูกปลดแล้วนะครับ แล้วก็ไปตั้งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นผอสอชแทน ผู้สื่อข่าวถามผมว่าวิเคราะห์ยังไงสถานการณ์นี้ คิดว่าคุณอภิสิทธิ์ปลดคุณสุเทพเสียแล้ว แล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมคุณสุเทพจะเสียใจรัฐบาลจะแตกร้าวไหมผมบอกว่าไม่ใช่ครับ ไอ้ที่ทำนี่เป็นเรื่องหน้าฉากเป็นเรื่องผิวเผินคุณอภิสิทธิ์เพียงแค่เปลี่ยนชื่อคุณสุเทพเป็นชื่อคุณอนุพงษ์ในการทำงานในสอชเท่านั้นเพราะโดยอำนาจแท้จริงคุณอภิสิทธิ์ไม่มีอำนาจในการปลดคุณสุเทพมีแต่คุณสุเทพจะปลดคุณอภิสิทธิ์ครับ แต่เกมนี้เนี่ยมันต้องวิเคราะห์ให้ชัดครับพี่น้องว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น การเปลี่ยนตัวคุณอนุพงษ์เผ่าจินดามาเป็นสอชแทนนายสุเทพเทือกสุบรรณ มันเป็นรหัสสัญญาณว่าเกมหลังจากนี้จะเข้มข้นแล้วเต็มไปด้วยเล่ห์กลและความอำมหิตมากขึ้นเพราะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นผู้บัญชาการทหารบกที่แสดงท่าทีตลอดมาว่าจะไม่ขอเผชิญหน้ากับประชาชนจะไม่ใครใช้กำลังเข้าทำร้ายประชาชน นี่คือสิ่งที่พลเอกอนุพงษ์แสดงออกแล้วทางการข่าวภายในจากกองบัญชาการฐานแตงโมก็ยืนยันอย่างนั้นนะครับ ว่าพลเอกอนุพงษ์เนี่ยหลังจากเหตุการณ์สิบเมษายนเนี่ยแกยุดแหละ ยุติ ไม่มีความคิดที่จะเอาทหารออกมาอีกไม่มีความคิดที่จะใช้กำลังทหารมาผลักดันมาทุบตีมาโจมตีทำร้ายประชาชนอีกต่อไปนี่คือสิ่งที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาคิด ในขณะเดียวกันอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อเห็นเบอร์หนึ่งของกองทัพบกคิดแบบนี้ ก็เลยจัดการไปบังคับจับยัดเอาดาบใส่มือพลเอกอนุพงศ์ทั้งทั้งที่พลเอกอนุพงศ์มีเจตนาแสดงชัด ว่าไม่ต้องการจะทำแล้วเปลี่ยนตัวคุณสุเทพเทือกสุบรรณออกไปถามว่าถอดสุเทพออกจากสอชแล้วอำนาจสอชลดลงหรือไม่ตอบว่า อำนาจสุเทพลดลงหรือไม่ตอบว่าไม่ตรงกันข้าม การทำให้สุเทพลอยตัว ไม่ต้องรับความผิดความชอบในการปฏิบัติของสอช ทำให้รองนายกคนนี้สามารถที่จะไหลลงในเกมใต้ดินประสานกับเนวินชิดชอบได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกคล่องมือมากขึ้น